แม้แม้ใกล้ถึงเวลากับทำนายแล้วสินะ ฉันสงสัยจริงๆว่าดวงดาวยามค่ำคืนที่ฮอกวอตส์จะบอกอะไรกับฉันกันแน่ เอ๊ะ เจ้าหมานั่น คุ้นๆเหมือนเคยเจอที่ไหนมาก่อนแฮะ ที่ไหนกันนะ
ฉันจำไม่ได้แฮะ ว่าแต่มันชานชาลาที่เท่าไหร่กันนะ
อ่ะฉันว่าแล้วเชียว ชานชาลาที่9 เศษ 3 ส่วน 4สวัสดีค่ะคุณวอลดัส
โอ้ คุณออโรร่า ไม่ได้พบกันนานเลยนะครับ
ขอเสริมหน่อยนะคะออโรรา มิเนวาเบลิอา แคทริโอนากานิกาหวังค่ะ ไม่พบกันนานเลย ยังไงก็ระวังหน่อยนะคะ ถ้าไม่อยากมีปัญหากับกระทรวงเวทมนต์
<laughs> ใช้ร่างนั้นแล้วมันสะดวกน่ะ
แม้อย่างนั้นฉันคงต้องแปลงเป็นนกแล้วบินไปที่ชานชาลาบ้างแล้วละมั้งอะช่างมันเถอะฉันว่าเรารีบไปดีกว่า ฉันไม่อยากอยู่ที่โลกมักเกิลนี้นานนักหรอก
อืม ได้สิ